สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ SK ทำไปเรื่อยนะครับ ก็ช่องสำหรับคนรักการ Camping นะครับ วันนี้เราก็ไปกันที่บ้านสวนธารดารานะครับ ก็ วิวดีนะครับ บรรยากาศดี มีกังหันลมให้ดูแล้วก็ลมแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปเจอกันในคลิปเต็มเลยครับผม
สวัสดีครับวันนี้เรียอยู่กับน้าใหญ่อีกแล้วนะครับกับ SK ทำไปเรื่อยนะครับวันนี้น้าก็พามากางเต็นท์ที่ บ้านสวน ธารดารานะครับ เดี๋ยวน้าให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ ดูบรรยากาศด้านหลังน้านะครับ เป็นไงครับ วันนี้ก็เหมือนฝนจะตก
เหมือนฝนจะตกนะคะ
นะครับ
ดูสัญญาณ
ฟ้านะร้องเตือนแล้วดูวิวกังหันลมนะครับนู่น เป็นไงเป็นไงอยู่ดูด้านหลัง ไปเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันก่อนนะครับ ลานนี้ก็จะอยู่ติดกับ กังหันลมนะครับ ก็ถ้าเกิดมีกังหันลมก็สบายใจเรื่องลมได้นะครับแรงอยู่แล้วนะครับ เนาะอันนี้เราก็จะอยู่กับ วันนี้ก็คือเราอยู่กับ อินเดียนห้านะครับ กลางใต้ไฟชีตนะครับเดี๋ยวรู้กันว่า เต็นท์กระโจมมาสู้ลมไหวอยู่แล้วเหลือ tarp กับ flysheet ของน้าครับไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ นี่วิวด้านหน้าเต็นท์เรานะครับ ครับก็ เดี๋ยวน้าจะพาไปเดินดูร้านนะครับร้านก็จะบริเวณนี้ก็กางได้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็มีคลองน้ำเล็กๆนะครับไหลผ่าน ครับแล้วก็มีลานด้านบนครับเป็นลานหินนะครับลานหินลานหญ้าปนกันนะครับ ส่วนลานด้านล่างก็เป็นลานหญ้าครับ แล้วก็มีอีก step หนึ่งนะครับ step ด้านบน step ด้านบนนี้ก็จะเป็นลานหินนะครับ ลานหินกับลานหญ้าปนกันเหมือนกัน นี่ โซน B นะครับโซนนี้เป็นโซน B โซน B ก็จะสูงหน่อยนะครับ ก็จะทึบด้วยต้นไม้นะครับก็ ข้อดีก็ร่มนะครับ ข้อเสียก็ทึบต้นไม้แค่นั้นเองมุมมองแคบ ส่วนที่นากลางนากลางอยู่ลาน A นู่นครับ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะครับคนค่อนข้างน้อย นี่ครับลานกลางก็จะกลางได้จนสุดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำกันนะครับ จะพามาดูห้องน้ำชายครับ ห้องน้ำชายในโซน โซน B นะครับก็จะเป็นห้องอาบน้ำนี่ นี่ห้องน้ำนะครับ นี่เป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็จะมีด้านล่างนี่อีกนะครับ ห้องอาบน้ำรวมกันทั้งหมดนะใช่ก็มีที่เครื่องทำน้ำอุ่น ห้องอาบน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นมีทั้งแบบเครื่องทำน้ำอุ่นและไม่ทำน้ำอุ่นนะ แล้วตรงนู้นก็เป็นห้องน้ำ ที่ติดกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำด้วยห้องน้ำด้วยนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ก็เป็นที่ล้างถ้วยล้างชามนะครับ ล้างถ้วยล้างจานนะครับส่วนบริเวณนี้ก็กางเต็นท์ได้เช่นกันนะครับ บริเวณนี้ก็เขาจะเรียก ว่าลาน A นะครับ ก็จะใช้ห้องน้ำบริเวณนู้นนะ ก็แยกห้องน้ำชายหญิงเช่นกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงสองห้องนะครับก็เป็นห้อง อาบน้ำรวมห้องน้ำนะครับมี มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ก็ในส่วนของห้องอาบน้ำชายนะครับ ก็รวมทั้งห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะครับเครื่องทำน้ำอุ่น ฝั่งนี้ห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็มีห้องอาบน้ำห้องหนึ่งนะครับ นี่นะครับในแต่ละโซนเป็นอย่างนี้นะครับ โซน A B A B D จะไปทางนู้นนะครับ แล้วก็โซน J M จะอยู่ทางนี้นะครับ แยกเป็นโซนโซนไปนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศยาม ค่ำคืนนะครับของ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับแล้วก็ ดูบรรยากาศครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับนายานะครับ ช่อง SK ทำไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นช่องสำหรับคนรักการ Camping นะครับ ก็จะเป็นในช่วง สรุปท้ายคลิปนะครับ ว่าสำหรับการมา Camping เรา ที่นี่นะครับ มีอะไรบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะ ก็ จะเป็นสรุปท้ายคลิปนะครับ ก็สำหรับการมา Camping ที่นี่เนาะ สิ่งที่จะต้องเตรียมอะไรที่ที่จะต้องรู้เลยก็คือ เส้นทางมาเพราะลำบากมากนะครับ อ่าลำบากมากในที่นี้ถ้าเรามาผิดทางนะครับ ให้ทักมาถามเจ้าของลานก่อนนะครับ ว่าควรจะตั้ง จี พี เอส มายังไงพิกัดมาแบบไหนนะครับ ตั้งมาถามก่อนเพื่อการพลาดนะครับ แล้วก็ ที่นี่นะครับก็มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ ห้องน้ำสะอาด นะครับ แล้วก็ ลานนะครับ ก็มีปลั๊กไฟทั่วลานนะครับ ก็มีอาหารนะครับ อาหารตามสั่ง มีหมูกระทะให้สั่งนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีน้ำแข็ง นะครับ ก็ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็สำหรับอัตราค่ากางเต็นท์ก็คนละ สองร้อย บาทต่อท่านนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่นี่ลมแรงนะครับ เน้นเลยที่นี่ลมแรงก็มันจะแรงช่วงดึกๆนะครับ เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับ ทั้งสมอทั้งเชือกนะครับ แล้วก็ แต่ละจุดลมแรงไม่เท่ากันนะครับ แบ่งเป็นสาม สาม สามโซนหลักๆแล้วกันก็มีโซนที่ลมแรงสุดก็คือลานด้านบนนะครับ ที่เป็นสเต็ปสองที่สูงขึ้นไป ตรงกลางก็ เบาปานกลาง ตรงติดกังหันลมก็ เบาสุดนะครับ อัน อันนี้ อันนี้นาบอกไว้เป็นเผื่อมาแล้วจะได้เลือกสถานที่ได้ถูก แล้วก็ ด้านหน้านะครับ ที่ตะวันตกเป็นวิวภูเขานะครับ ตามด้านหลังที่เห็นนี่เลย อันนี้คือทิศตะวันตกนะครับ ส่วนทิศตะวันออกก็ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นวิวนะครับ เพราะว่าต้นไม้บังอะไรบังหมดนะครับ ในส่วนถัดมานะครับก็ ลานก็จะแยกเป็นหลักๆเป็นสองแบบคือลานแบบที่หนึ่งคือลานใต้ต้นไม้นะครับ แบบที่สองเป็นแบบลาน โล่งนะครับ ต้นไม้น้อยก็เลือกเอานะครับ ถ้าลานใต้ต้นไม้ก็จะร่มทั้งวันนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยลมแรงหน่อยนะครับ ส่วนลานโล่งก็ จะร้อนนะครับ กางไฟจีกางทาร์ปอะไรกันให้ดีนะครับ แล้วก็ลมก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับ แต่ก็ถ้าเบาก็ถือว่ายังแรงอยู่นั่นแหละครับ ก็เก็บอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยว ใครที่สนใจมานะครับ ก็ลองทักมาจองทักมา ติดต่อไว้ก่อน เพราะวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เขาจะไม่รับ walk in นะครับ ต้องจอง ก่อนเท่านั้นนะครับ เพราะร้านที่นี่ก็ค่อนข้างมีขนาดกระทัดรัดนะครับ แล้วก็วิว ก็สวยนะครับ ก็ก็จะได้เห็นวิวกันทุกคนนะครับ ก็ถ้า walk in เข้ามาเดี๋ยวอาจจะ ผิดพลาดหรืออาจจะเสียโอกาสได้นะครับ ให้ทักมาก่อนนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยว นาฝากไว้แค่นี้เนาะสำหรับร้านนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับดินก็ปักสมอได้ดีนะครับ แน่น ดูดดีเป็นหินคลุกนะครับ แล้วก็มีหญ้าเนาะลานค่อนข้างสะอาดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวไว้ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสุดท้ายนี้นาฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ